สวัสดีครับผม วันนี้มากันในพระของสายใต้นะครับ ก็อยู่นี่เลยฮะ นราธิวาสเลยนะครับ <coughs> ก็เป็นเหรียญพระยูไลของศาลเจ้าโกเหลงจีนะครับ เป็นรุ่นแรก อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ฐานโค้งนะครับ ก็องค์องค์นี้เหรียญนี้นะครับ ก็ได้เป็นพระครูวิสัยโสพลนะหรือ หรือพระอาจารย์ทิม ของวัดช้างให้นะครับ ก็ปลุกเสกสำหรับใครที่สายใต้ชอบก็ติดต่อได้เลยนะครับ จากรอบแล้วนี่เป็นเชียงใหม่สายเหนือวันนี้สายใต้เลยฮะ <coughs> ก็จัดสร้างเมื่อปี สองห้าศูนย์เก้า นะครับ วันที่ สอง สอง สิงหาตอน สิบโมงนะครับ เริ่มเริ่มเปิดพิธีนะครับ ก็คืองาน สี่วัน สี่คืนเลย เริ่มปลุกเสกกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูรายละเอียดเหรียญใกล้ๆกันครับว่า อ่า ความสวยความงามเป็นยังไง เดี๋ยวผมใส่กล้องตัวนี้สักครู่นะฮะ เพื่อความง่าย อ่า นี่ฮะ เหรียญนี้ก็จะมีจมูกโดนหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอ่ะ ก็ถือว่าบี้เลยนะฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะเป็นจมูกบี้ๆอย่างนี้นะครับ อ่า เหรียญก็จะมีเส้นเสี้ยนนะฮะ วิ่งวิ่งอยู่นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ ดูเส้นดูอะไร <coughs> นี่ขอบตัดนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังเหรียญก็จะมีภาษาจีนด้วย ซึ่งผมก็ยังไม่ได้แปลมานะครับ ลองดูใกล้ๆได้ไหม อ่ะ ใครแปลได้ก็แปลให้กันอ่านหน่อยนะครับ อ้าว ค่อยๆดูไปครับ อ่า เหรียญนี้โดยรวมก็ถือว่าตีไปซะว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ อ่า ใครชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อ่ะ ลืมอย่างหนึ่ง พระองค์นี้ก็ตามติดไปเลยกับใบประกันเหมือนเดิมนะฮะ รับประกันพระแท้เหมือนเดิม โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ